สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผม KSERIES MAN Channel ที่จะมาพูดคุยและรีวิวซีรีส์เกาหลีที่ผมได้ดูนะครับ วันนี้ครับซีรีส์ที่จะมาพูดคุยกันนะครับ ก็เป็นซีรีส์ของทาง Prime Video นั่นเองนะครับ กับซีรีส์นะครับที่มีชื่อเรื่องว่า No Gain No Love นะครับ รักนี้ไม่มีขาดทุนนั่นเองนะครับ
จะไม่เสียใจทีหลังแน่นะครับ ถ้าจะถอยนี่เป็นโอกาสสุดท้ายนะ
ก็สำหรับซีรีส์เรื่อง No Gain No Love นะครับก็จะเป็นเรื่องราวนะครับของซนแฮยองที่รับบทโดยชินมินอาหญิงสาวที่มีนิสัยไม่ยอมเสียเปรียบในทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องความรัก และด้วยนโยบายของบริษัทที่เธอทำงาน ที่คนที่แต่งงานแล้วเท่านั้นจึงจะมีสิทธิพิเศษ และโอกาสในการเติบโตทำให้เธอจึงตัดสินใจขอให้คิมจีอุกที่รับบทโดยคิมยองแดพนักงานพาร์ทไทม์ร้านสะดวกซื้อสุดหล่อฉายาพ่อพระ ที่มักชอบช่วยเหลือคนอื่น ในการมาเป็นเจ้าบ่าวปลอมๆแต่งงานกับเธอทำให้เรื่องราวความรักวุ่นๆจึงได้เริ่มต้นขึ้น เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปติดตามรับชมกันได้นะครับกับซีรีส์เรื่อง No Gain No Love นั่นเองนะครับ และแล้วนะครับก็มาถึงคิวซีรีส์ No Gain No Love นะครับซีรีส์อีกเรื่องนึงที่บอกเลยว่าโอ้โหกระแสกำลังฮือฮามากในช่วงนี้ครับกับโห อ่าซีรีส์แนว rom-com สุดโบ๊ะบะที่สุดนะตอนนี้เลยนะฮะวันนี้ก็เลยได้มีโอกาสมาดูแล้วก็รีวิวนะครับมา ขออนุญาตเริ่มจากตัวละครก่อนนะฮะก็แน่นอนสี่ตัวละครหลักนะครับคนแรกเลยนั่นก็คือคุณชินมินอานะครับที่จะมารับบทตัวซนแฮยองนะครับซึ่งผลงานล่าสุดของเธอก็คือเรื่อง Our Blues นะครับในรอบนี้เธอก็จะมาเป็นนางเอกของเรื่องที่มีนิสัยไม่ยอมเสียเปรียบในทุกเรื่องเลยครับจึงเป็นจุดเริ่มต้นของความวุ่นๆปนน่ารักของเรื่องนี้นั่นเองนะครับและพระเอกนะครับที่ต้องมา รับบทเจ้าบ่าวปลอมๆให้เธอนะครับนั่นก็คือคุณคิมยองแดนั่นเองนะครับซึ่งผลงานล่าสุดของเขาก็คือเรื่อง Perfect Family นั่นเองนะครับเขาก็จะมาเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อสุดหล่อนะครับที่มีฉายาว่าพ่อพระที่คอยช่วยเหลือคนอื่นอยู่เสมอนะครับ และคนที่สามนะครับนั่นคือพระรองของเรื่องนี้นั่นก็คือคุณอีซังอีนั่นเองนะครับซึ่งผลงานล่าสุดของเขานะครับก็คือเรื่อง My Demon นั่นเองนะครับก็ในรอบนี้เขาก็จะมาเป็นประธานของบริษัทที่นางเอกทำงานอยู่นะครับแล้วก็กำลังจะมีความสัมพันธ์บางอย่างกับน้องสาวของเธอด้วยนะครับ และน้องสาวของเธอที่พูดถึงคนนี้นะครับก็รับบทโดยคุณฮันจีฮยอนนั่นเองนะครับซึ่งผลล่าสุดของเธอนะครับก็คือเรื่อง Cheer Up นั่นเองนะครับเธอก็จะมาเป็นน้องสาวของนางเอกนะครับที่ทำอาชีพเป็นนักเขียนนิยายติดเรทอะไรประมาณนี้นะครับและนี่ก็คือสี่ตัวละครหลักของเรื่องนี้มาเรามาพูดถึงเนื้อเรื่องกันดีกว่านะครับสำหรับเรื่อง No Gain No Love นะครับก็จะเป็นซีรีส์แนว rom-com ที่โบ๊ะบ๊ะจะจัดเลยนะครับโดยจะเล่าเรื่องราวนะครับของซนแฮยองนะครับที่รับบทโดยคุณชินมินอานั่นเองนะครับเธอนะครับก็จริงๆก็เป็นหญิงสาวธรรมดาคนหนึ่งนะครับแต่ที่มันพิเศษกว่านั้นหน่อยก็คือเธอ เติบโตมาในครอบครัวที่แม่กับพ่อเปิดเป็นคล้ายๆกับบ้านอุปถัมภ์ครับทำให้ชีวิตของแฮยองเนี่ยเรียกว่าต้องเสียสละตลอดเลยเสียสละตั้งแต่ความรักและเวลาของพ่อแม่เพราะว่าพ่อแม่ก็คือต้องคอยไปดูแลเด็กคนใหม่ที่ รับเลี้ยงเข้ามาครับทำให้เธอขาดความรักจากพ่อแม่อยู่เสมอเลยนะครับและเธอก็มีแบบพี่น้องหลายๆคนที่เข้ามาในชีวิตแล้วก็คอยแย่งความรักจากแม่ไปทำให้เธอจึงเป็นคนที่เริ่มรู้สึกเลยว่าเธอจะไม่ยอมเสียเปรียบหรือจะไม่ยอมขาดทุนในทุกเรื่องเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานและความรักนะครับอย่างความรักเองก็คือถ้ามีแฟนก็คือแบบว่าแฟนก็ต้องแชร์เงินเท่ากันเข้ามาอยู่บ้านเธอก็ต้องซื้อของใช้มาเติมให้ด้วยอย่ามาเอาเปรียบเธอ ทำให้ก็เรียกว่าเรื่องของความรักเองก็ไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ในส่วนของการงานจริงๆก็ถือว่าตั้งต้นได้ดีและเริ่มต้นได้ดีครับแต่ว่ามันก็เริ่มมาถึงจุดตันแล้วแล้วก็มันก็มาเจอประเด็นว่าบริษัทของเธอมันมีนโยบายประหลาดๆอยู่อย่างนึงครับว่า อ่าถ้าเป็นคนที่แต่งงานครับก็จะได้แบบเงินสนับสนุนพิเศษเรื่องจัดงานแต่งไปฮันนีมูนท้องก็ลาไปคลอดได้แถมก็มีเงินให้ด้วยก็คืออารมณ์ประมาณว่าบริษัทเนี่ย สนับสนุนให้คนมีครอบครัวมีลูกกันครับเพราะว่าบริษัทของที่เธอทำงานอ่ะมันจะเป็นอ่าเกี่ยวกับสื่อการสอนเด็กอะไรประมาณนี้นะครับทำให้อ่าหนึ่งดอกและที่นางเอกรู้สึกว่าแบบ ฉันผู้เป็นหญิงโสดไม่มีแฟนไม่ได้ท้องอะไรประมาณนี้คือเสียเปรียบสุดๆนะฮะกับอีกเรื่องนึงก็คือณตอนนั้นมันมีโครงการพิเศษครับที่แบบว่าคล้ายๆกับทำสตาร์ทอัพภายในนั่นแหละคือคือถ้ามีการทำโปรเจกต์มานำเสนอแล้วชนะครับมีโอกาสสามารถขึ้นไปทำงานขึ้นตรงกับท่านประธานได้เลยทำให้เธอก็มองว่าเอ้ยนี่แหละคือโอกาสในการเติบโตของเธอแต่ประเด็นก็คือไอ้ครอบครัวของท่านประธานของเธอนะครับนั่นก็คือตัวบกคิวฮยอนนะฮะที่รับบทโดยคุณอีซังอีนั่นเองนะครับก็ไอ้ครอบครัวนี้ก็ประหลาดนิดนึงนะครับเพราะว่าอ่าคุณพ่อครับของเขาครับที่เป็นท่านประธานใหญ่ก็เคยไปก่อคดีไว้เยอะเกี่ยวกับเรื่องชู้สาวอะไรประมาณนี้จึงทำให้มีภาพติดลบเรื่องผู้หญิงอยู่แล้วและทำให้แม่ของเขาหรือภรรยาของท่านประธานใหญ่ครับจึงไม่พอใจเรื่องนี้มากและสั่งให้ ตัวลูกชายของเธอนะครับก็คือตัวคิวฮยอนเนี่ยก็คือห้ามไปยุ่งกับผู้หญิงที่ยังไม่แต่งงานนะครับทำให้ไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ตัวหรือเลขาก็ต้องเป็นผู้ชายนั่นหมายความว่าทีมเฉพาะกิจเนี่ยที่กำลังจะต้องมาทำงานขึ้นตรงกับเขาเนี่ยห้ามมีผู้หญิงที่ยังไม่แต่งงานครับ นางเอกก็แบบ what นางเอกก็แบบอะไรวะคือแบบทำงานเก่งอย่างเดียวไม่ได้คือต้องมีหัวด้วยเหรออะไรประมาณนี้ครับมันจึงเป็นจุดตั้งต้นของเรื่องที่เธอแบบว่าเอายังไงดีกับชีวิตของเธอ เธอจึงไปปิ๊งไอเดียว่ามันมีผู้ชายอยู่คนหนึ่งที่แบบว่าเป็นคนที่น่าจะมาช่วยเหลือเธอได้นะครับนั่นก็คือตัวคิมจีอุกนะครับที่รับบทโดยคุณคิมยองแดนั่นเองนะครับเขาก็จะเป็นชายหนุ่มคนหนึ่งนะครับที่เติบโตมากับคุณยายนะครับเพราะว่าแม่ของเขาเองก็เรียกว่ามีโชคชะตาที่โชคร้ายนะครับทำให้จำเป็นต้องไปอยู่ที่เมืองนอกนะครับและก็เขาก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพ่อเขาคือใครนะครับและที่สำคัญก็คือเขาก็เลยใช้ชีวิตในฐานะที่เป็นพนักงานพาร์ทไทม์ร้านสะดวกซื้อนะครับก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จุดเด่นของเขาจุดหนึ่งก็คือเขาได้ฉายาว่าเป็นพ่อพระเพราะว่าเขามักจะคอยช่วยเหลือคนอื่นอยู่เสมอครับก็คือคนดีคนหนึ่งที่ไม่เคยปฏิเสธใครทำให้นางเอกครับจึงใช้ช่องนี้แหละครับในการมาขอร้องเขาครับให้มาเป็นเจ้าบ่าวปลอมๆให้เธอนะครับและก็เธอจะได้สามารถรักษาสิทธิ์ทุกอย่างที่เธอควรจะได้ในบริษัทไว้นะครับจึงทำให้งานแต่งงานปลอมๆครับจึงได้เริ่มต้นขึ้นและเกิดเรื่องราวความรักวุ่นๆระหว่างสองคนนี้ขึ้นมานั่นเองนะครับและนี่ก็คือคอนเซปต์ของ No Gain No Love นั่นเองนะครับผมก็หลังจากที่ผมได้ดูซีรีส์เรื่องนี้ไปทั้งหมดห้าตอนแล้วนะครับต้องบอกเลยว่า โคตรชอบอ่ะ <laughs> คือเอางี้ก่อน คือเอาจริงอ่าคอนเซปต์ของการที่นางเอกไปหาพระเอกมาแต่งงานปลอมๆอ่ะมันไม่ได้ ใหม่แล้วแหละ แล้วมันก็เพิ่งมีอีกเรื่องนึงที่เพิ่งแต่งงานปลอมๆไปใช่ไหมล่ะ ก็คือ Wedding Impossible เนี่ยของ Prime เหมือนกันด้วย ก็เลยแบบ มันจะมีอะไรที่มันหวือหวาหรือแตกต่างจากเรื่องอื่นหรือเปล่านะครับ แต่ว่าพอมาได้ดูจริงๆแล้วคือแบบเฮ้ยดีกว่าที่คิด อ่าต้องบอกงี้เรื่องนี้เนี่ยสิ่งที่มันโดดเด่นที่สุดเลยนะอ่าโอเคไอเรื่องเคมีอ่ะอันนั้นเรื่องนึงเลยคือเคมีมันดีอยู่แล้ว แต่ว่าอันที่ผมชอบที่สุดของเรื่องนี้คือผมรู้สึกว่าเฮ้ยเขาวางปมตัวละครดีว่ะ คือ ตอนแรกก็ดูไปดูมานะไม่ได้สังเกตอะไรนะครับพอแต่ว่าพอดูไปสักพักหนึ่งอ่ะเริ่มเอ๊ะแล้วแบบว่าเดี๋ยวนะ นางเอกไปรู้จักพระเอกแบบนี้เป็นทำงานกับพระรองเป็นพี่สาวของนางรองอ่ะ เอ่อพระเอกเหมือนจะไม่เคยรู้จักนางเอกมาก่อนแต่ปรากฏว่าเอ้าเคยมีรู้จักแม่นางเอกมาก่อนด้วยเอ่อสุดท้ายต้องมาทำงานบริษัทของนางเอกด้วยอะไรประมาณเนี้ยครับ ก็เลยแบบว่าเฮ้ยมันมีการสร้างความสัมพันธ์ของตัวละครที่มันแบบเฮ้ยมันซับซ้อนกว่าที่เราคิดคือคนในเรื่องคนหนึ่งอ่ะมันต้องรู้จักอย่างน้อยๆสองคนในเรื่องมาก่อนด้วยนะฮะโดยที่ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำและอีกอันนึงก็คือว่าพอเขาวางปมวางความสัมพันธ์ของตัวละครไว้ได้ดีแล้วเนี่ยสิ่งที่ว้าวอีกเรื่องนึงก็คือว่าเขามีจังหวะในการเฉลยปมหรือว่าการใส่เหตุและผลที่ตอนแรกอะระหว่างทางเราอาจจะงงๆว่าแบบ ทำไมพระเอกมันไม่ทำแบบนี้วะทำไมนางเอกมันต้องอย่างนี้ด้วยวะสุดท้ายพอเขาเฉลยบึ้มขึ้นมาคือแบบ คือแบบเฮ้ย คือหาจังหวะเฉลยปมได้โคตรดีเลยอะครับคืออ่ะอันนี้ spoil นิดเดียวนิดเดียวเลย คือมันจะมีตอนล่าสุดที่ผมดูอะคือแบบอ่ามันจะมีช็อตที่แบบว่าตอนที่พระเอกมันหายหัวไปหกเดือนหลังจากแต่งงานกันใช่ไหมแล้วก็แบบโผล่มาอีกทีคือมาทำงานบริษัทนางเอกคำถามในใจเลยคิดเลยว่า มันจำหน้าพระเอกกันไม่ได้จริงเหรอวะ <laughs> คนเราหน้าตาหล่อระดับเทพบุตรขนาดนั้นมึงจะจำไม่ได้กันจริงเหรอคือแบบถ้าบอกว่าถ้าแบบ จะต้องใช้มุกนี้ตลอดทั้งเรื่องผมไม่ค่อยเห็นด้วยนะแล้วผมก็มีความแบบคลางแคลงใจตลอดประมาณหนึ่งตอนที่เหลือที่ดูอยู่เนี่ยปรากฏว่าโอ้โหหาวิธีให้พระเอกเฉลยตัวตนที่แท้จริงได้แบบเจ๋งมากก็เลยแบบ แล้วมันไม่ใช่แค่ช็อตเดียวด้วยมันมีหลายช็อตมากๆที่แบบมันทำให้เรารู้สึกแบบเฮ้ยจังหวะคือแบบคิดได้ไงวะแบบเจ๋งมากเลยว่ะอะไรประมาณนี้ครับก็เลยบอกว่านี่แหละครับ คือจุดแข็งของเรื่องเลยนะครับแล้วก็ อีกอันนึงก็เลยไอ้ตรงที่แบบว่ามันสร้างปมตัวละครที่น่าสนใจที่ผมบอกใช่ไหมคือแบบคิดได้ไงวะคืออ่ะโอเคตอนแรกคอนเซปต์ของเรื่องนี้คืออะไรฮะมันคือที่บอกว่านางเอกเป็นผู้หญิงที่ ไม่ยอมใครไม่อยากให้ใครมาเอาเปรียบเธอเธอไม่ชอบการเสียเปรียบใดๆ แล้วบังเอิญเธอต้องมาทำงานในบริษัทที่แบบ คือให้ผลประโยชน์สุดๆกับคนที่แต่งงานแล้วทั้งสวัสดิการวันลาหยุดสิทธิพิเศษต่างๆรวมถึงถ้าจะโตจะต้องไปทำงานขึ้นตรงกับท่านประธานครับต้องเป็นคนที่แต่งงานแล้วด้วยตอนแรกคือในหัวคือวอตมากเลยคือแบบทำไมวะทำไมต้องเป็นผู้หญิงที่แต่งงานแล้วเท่านั้นวะสักพักตัดมาปุ๊บไปฝั่งพระรองโอ้โห เข้าใจแล้ว <laughs> ก็เพราะว่าท่านประธานใหญ่มันไปทำชั่วไว้ไง ทุกอย่างมันเลยส่งผลให้ลูกชายก็คือรับกรรมไปก็คือแบบว่าเลขาก็ต้องมีเป็นเลขายอ เป็นเลขาผู้ชายนะครับ และที่สำคัญก็คือถ้าจะมาทำงานตรงกับเขาต้องเป็นผู้หญิงที่แต่งงานแล้วเท่านั้นด้วยนะครับ ไม่งั้นแม่เขาไม่ยอมอะไรประมาณนี้คือมันมีเหตุและผลรองรับเสมอเลย ผมก็เลยแบบว่าเฮ้ยเจ๋งว่ะคือหาทางแบบสามารถไปได้เรื่อยๆนะครับ และเหตุการณ์ในเรื่องครับมันไม่ใช่แค่ประเด็นนี้ด้วยครับ มันมีประเด็นอีกหลายเรื่องที่ทำมาทรงเดียวกันและทำได้ดีด้วย นี่จึงเป็นจุดแข็งของเรื่องนี้นะครับ ทีนี้ครับในส่วนของคอนเซปต์ของพระนางผมก็ว่าน่าสนใจเหมือนกันก็คือ ตัวนางเอกก็เนื่องจากเป็นผู้หญิงที่แบบตรงไปตรงมาไม่ค่อยยอมใคร เพราะฉะนั้นเธอก็จะมีภาพลักษณ์ที่แบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ส่วนพระเอกเนี่ยก็คือจะได้รับฉายาว่าเป็นพ่อพระไปเลยนะครับ แต่ว่าไอ้พ่อพระคนนี้ครับดันมีเรียกว่ามีอคติบางอย่างกับนางเอกนะครับ หลังจากที่เขาได้เจอตัวตนของนางเอกบ่อยๆแล้วเนี่ยทำให้เขาก็เริ่มรู้สึกว่าไอ้ผู้หญิงคนนี้ไม่ดีหรอกทำให้เขาก็เลยไม่อยากยุ่งกับคนคนนี้ทำให้ เวลาสองคนนี้มันมาเจอกันมันเลยจะเป็นคู่กัดกันที่คอยแซะคอยแบบด่าอ้อมๆกันอยู่เสมอนะครับ แต่ว่าสุดท้ายด้วยเหตุการณ์หลายๆอย่างก็ทำให้สองคนนี้เลยต้องจำยอมมาเป็นคู่แต่งงานปลอมๆร่วมกันนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมบอกเลยเคมีดีมากนะครับ และ พอปมมันดำเนินไปเรื่อยๆนะครับ มันเลยจะมีสองอย่างที่กลายเป็นคอหลักของเรื่องนี้แทน ประเด็นแรกก็คือนางเอกจะต้องคอยปกปิดไว้ว่าไอ้ผู้ชายคนนี้เป็นสามีของเธอนะเว้ยไม่ใช่จ้างมานะครับ เพราะว่าถ้าเกิดความลับนี้แตกเมื่อไหร่คือโป๊ะแน่นอน แต่เรารู้อยู่แล้วแหละว่าแบบสุดท้ายมันก็ต้องรักกันแหละ แต่ว่ามันน่าจะมีจังหวะนรกอยู่ครับ ซึ่งเรื่องนี้มันทำจังหวะนรกดีมากนะครับทำให้ก็ต้องมารอลุ้นเลยว่าไอ้ความลับสำคัญนั้นเนี่ยมันจะโป๊ะแตกเมื่อไหร่กับอีกอันนึงก็คือที่เขาใส่มาตั้งแต่แรกเลยก็คือปมของพระเอกที่เกี่ยวกับพ่อของเขาที่แบบว่าตัวพระเอกยังไม่แน่ใจว่าพ่อเขาคือใคร แต่ทำให้เราต้องคอยมาลุ้นว่าผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายที่เข้ามาในชีวิตของเขาเนี่ยคือพ่อของเขาหรือเปล่านะครับ และมันมีเหตุการณ์สำคัญก็คือมันมีชายปริศนานะครับที่ได้เข้ามาหาเขาและบังคับให้เขาต้องมาทำงานในบริษัทของนางเอกด้วยเหตุผลบางอย่าง ซึ่งเอาจริง มันพอเดาได้แต่แรกแล้วแหละว่าพระเอกมันเป็นลูกใครอ่าประมาณนี้แต่ว่าอันนี้สำหรับใครยังนึกไม่ออกผมผมเงียบไปก่อนเลยนะแต่ว่ามันพอรู้แหละว่าพระเอกเป็นลูกใครเพราะว่าเขาสร้างปมความสัมพันธ์ตั้งแต่แรกที่ผมบอกอยู่แล้วพระเอกมันต้องมี something เกี่ยวกับพระรองอยู่แล้วเว้ยเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูว่าเป็นจริงหรือเปล่านะครับทำให้ต้องบอกเลยว่าตรงช็อตนี้แหละมันเลยเป็น key สำคัญสองเรื่องที่ต้องคอยมาดูนะว่าความลับนางเอกจะโป๊ะเมื่อไหร่และความลับที่อยู่เบื้องหลังของพระเอกเนี่ยว่าพ่อเขาคือใครจะเฉลยเมื่อไหร่นะครับและอีกสิ่งหนึ่งที่ชอบสำหรับเรื่องนี้นะก็คือมันเป็น rom-com อยู่แล้วแหละเป็น rom-com ที่ถูกต้องตามมาตรฐานเลยแต่ว่าเรื่องนี้ มันจะเพิ่มความโบ๊ะบะเข้ามานะครับซึ่งอ่ะเรื่องอื่นมันก็มีความโบ๊ะบะอันนั้นผมก็เข้าใจได้แต่ว่าไอ้เรื่องเนี้ยมันแบบ มันมีลูกเล่นอะลูกเล่นยิบย่อยเยอะมากเลยโดยเฉพาะฉาก shot feel ครับคือหลายๆเรื่องอะมันจะไม่ได้ทำแบบนี้แต่เรื่องนี้เขาทำอารมณ์ประมาณว่าแบบพอพระเอกจะจริงจังกำลังจะพูดมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บสุดท้ายอีกฝั่งหนึ่งไม่ได้ฟังบ้างหรือมันจะมีจังหวะ shot feel หลายๆอย่างที่ทำให้ในเรื่องนี้แบบคือแบบเหมือนพยายามตั้งใจจะไปล้อเลียนซีรีส์เรื่องอื่นด้วยซ้ำครับซึ่งผมชอบมากๆเลยนะครับหรือแม้แต่แบบอ่าชื่อเล็กๆน้อยๆเนาะอย่างไอชื่อท่านประธานอ่ะมันคือบ็อกคิวฮยอนใช่ไหมครับเขาก็จะเรียกว่าพักคิวนะครับหรือว่าง่ายๆมันคือแบบพัก <laughs> พักคิว <laughs> คือแบบขนาดออกเสียงไม่ถูกต้องยังรู้สึกฮาเลยครับพักฮิวนะครับแล้วก็กลายเป็นว่าอีประธานคนนี้ก็คือแบบโดนแบบทุกทางนะฮะโดนบูลลี่ด้วยโดนแบบกลั่นแกล้งด้วยและนอกจากเคมีของพระนางแล้วผมชอบเคมีของตัวพระรองกับนางรองมากนะครับซึ่งในเรื่องนี้คุณฮันจีฮยอนคือโคตรน่ารักน่ารักมากในในบทของเอ่อเป็นน้องสาวของนางเอกที่แบบว่าดูแบบเอ่อรั่วๆนิดนึงดูร่าเริงแต่ว่าจริงๆก็เป็นคนที่อ่อนแอดูน่าปกป้องด้วยนะครับและจริงๆเอาจริงนะหลังๆอ่ะซีรีส์เกาหลีผมแอบรู้สึกว่าเขาทำคู่พระรองดีว่ะดีจนแบบว่าบางทีแบบไม่ค่อยอยากจะดูคู่พระนางเลยและเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ผมโฟกัสแบบคู่พระรองกับนางรองมากเลยอ่ะแล้วก็จริงๆอ่ะมันก็จะมีอีกตัวละครหนึ่งก็คือเลขาของพระรองใช่ไหมที่ตัวน้องสาวเนี่ยก็คือไปชอบคนนี้ด้วยเพราะในอดีตก็คือเคยเรียนด้วยกันมาก่อนเนาะมันจึงแบบเป็นรักสามเศร้าของคู่นี้ที่แบบน่าสนใจมากนะครับแล้วไอ้ท่านประธานกูก็คือแบบเปิดตัวมาอย่างแย่เลยเพราะว่าไปเขียนคอมเมนต์ toxic ในเว็บออนไลน์ของตัวน้องสาวนี้ด้วยครับจึงแบบเป็นรักสามเศร้าที่น่าสนใจมากว่าเขาจะเล่ายังไงนะครับแล้วก็เคมีคู่นี้มันดีครับจนถึงขั้นที่เขาประกาศ spin-off นะครับหรือว่าเป็นภาคแยกของไอ้สองคนนี้โดยเฉพาะด้วยครับก็แบบเลยรอดูเลยว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะแล้วก็สิ่งที่ชอบอีกสักสองเรื่องทิ้งท้ายนะครับก็อันแรกเลยก็คือที่มาดูเรื่องนี้เพราะว่ามันเป็นการ reunion นะครับของสองพี่น้องฝาแฝดจาก The Penthouse นะครับซอกฮุนกับซอกยองนั่นเองนะครับซึ่งในรอบนี้ก็ได้มาโคจรเจอกันอีกรอบด้วยแต่ว่ายังไม่เห็นการเข้าคู่ของสองคนนี้นะเดี๋ยวรอดูเลยว่าเป็นยังไงนะครับซึ่งแบบแค่ตอนแรกอะเห็นคู่นี้มาเล่นด้วยกันก็คือรอดูเลยนะครับกับอีกอันนึงที่แบบเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆของเรื่องนี้ก็คือถ้าคุณสังเกตนะท่านประธานใหญ่ที่เป็นพ่อของพระรองอะจริงๆนักแสดงท่านนี้คือเขามักจะเล่นบทแบบชั่วไปเลยดูมีอำนาจบ้าอำนาจเป็นคนที่แบบเลวร้ายสุดๆแต่นานทีจะเห็นเขาแบบมาเล่นบทประมาณเนี้ยคือแบบว่าจริงๆบท character เขาคือแบบเดิมเลยเว้ยคือเป็นประธานใหญ่ที่แบบเหี้ยมโหดคอยข่มขู่ลูกนู่นนี่นั่นแต่สุดท้ายคือเป็นคนกลัวเมียก็คือแบบว่ามันเลยเห็น moment น่ารักน่ารักของเขาอ่ะแล้วก็แบบมันมีฉากหนึ่งที่ผมฮามากเลยคือแบบที่เขาแบบโกรธลูกมากแบบแต่ทำงี้ได้ไงวะแล้วเดินออกไปที่ประตูแล้วเปิดประตูแล้วตัวเองล้มเองอ่ะคือแบบ <laughs> คือหมดมาดเลยอ่ะคือแบบไอ้ที่เขาเคยสร้างๆมาคือแบบหมดมาดเลยไม่เคยเห็นเขาเล่นแบบบทโบ๊ะบ๊ะขนาดนี้มาก่อนก็เลยแบบว่าเป็นสีสันอย่างหนึ่งในชีวิตผมเหมือนกันที่แบบได้เห็นนักแสดงท่านนี้เขามาเล่นบทอะไรประมาณนี้นะครับก็เลยทำให้นะครับสำหรับซีรีส์เรื่อง No Gain No Love นะครับก็จะเป็นซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้ที่โคตรโบ๊ะบะและ shot feel สุดๆนะครับเรื่องราวของนางเอกที่มี ต้องมาแต่งงานปลอมๆกับพระเอกแล้วก็พยายามที่จะรักษาความลับนี้ไว้เพื่ออาชีพการงานของเธอนะครับแล้วก็แน่นอนก็ต้องกลายเป็นความรักของคนสองคนแต่ว่าเธอก็ต้องคอยปกปิดความลับนี้ไว้ส่วนพระเอกครับก็ต้องมารอดูครับว่าใครเป็นพ่อของเขากันแน่นะครับและหลังจากที่เขารู้เขาจะทำยังไงนะครับและมันจะส่งผลต่อความรักของพวกเขาด้วยหรือเปล่านะครับและมาร่วมลุ้นกับความรักของคู่รองของเราระหว่างท่านประธานสุดน่ารักนะครับกับนักเขียนนิยายสายติดเรทนะครับสุดน่ารักพอกันนะครับที่เจอกันครั้งแรกได้ไม่ดีเท่าไหร่จะดูว่าลงเอยกันยังไงนะครับและมาลุ้นว่าความรักนี้ของพวกเขาจะไม่ขาดทุนจริงๆหรือเปล่านะครับก็ติดตามกันได้นะครับกับซีรีส์เรื่อง No Gain No Love นะครับรักนี้ไม่มีขาดทุนนั่นเองนะครับก็จบลงไปแล้วนะครับกับการรีวิวซีรีส์เรื่อง No Gain No Love นะครับซีรีส์นี้ครับก็ฉายอยู่ช่องทางเดียวคือช่องทางของ Prime Video นั่นเองนะครับมาทุกวันจันทร์และก็วันอังคารติดตามรับชมกันได้นะครับสุดท้ายนี้ถ้าคุณชอบการรีวิวผมก็รบกวนกดไลค์นะฮะกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและอย่าลืมมาพูดคุยกันที่ด้านล่างนะครับวันนี้นะครับขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ บาย